ได้ EXP น้อย
ลองมาสู้ดู
แล้วยังต้องทำ quest อยู่ปะหรือว่าไม่ทำก็ได้แล้วแต่
quest มันเป็น PVP ดิ PVP ปิดแล้ว
อืมปิดแล้ว
ใช้ skill ให้หมดเลย
อยู่
อื้อหือ
3 4 3
แรงอยู่นะ
ที่เตอร์สาม
แบบใหม่ผมผ่านหมดแล้วนะถ้ำอ่ะ
โอ้ตายไอสัตว์ โดนอะไรไม่รู้ไม่ตัวตึงแบบยืนนิ่งๆเฉยบ้าไปแล้ว
ยัง ยังไม่ได้ไปตีเลยต้นไม้
ยืน
บอส
หงุดหงิดอยู่
นิ่งๆเฉย
แม่ง
กับไอ้หงุดหงิดอยู่กับไอ้ให้ช่วยปูช่วยต่อแม่งลากไม่ค่อยติดเซ็งที่ไหน
กูขึ้นฟ้าเมื่อกี้
ไม่เหมือนตัวกูมันออก skill ไม่ได้เว้ย
ต้นไม้มันต้องเอา skill ธาตุไฟตีนะ
อ๋อ
กูก็ไม่เข้าใจ
จริงๆถ้ามีคนเยอะๆคง
มึงโดนดิสแม่
ดิสอะไรวะ
ไม่เดือดร้อนหรอก
ping ก็
แต่ว่า
ดิ
ไม่ได้เยอะ
มันลงได้คนเดียวมันลงได้คนเดียวบอส
สเกล
อ้าวเหรออ๋อ
บอสบอส
มันเลยยากใช่ไหม
ไอ้บอสในถ้ำอ่ะมันต้องใช้ skill ธาตุไฟตี
สบาย มีอยู่
แล้วมันตีผมเลือด90,000แม่งตีผมเลือดเหลืออยู่20,000
อ๋อ
ก็คือต้องพก skill heal ไปด้วย
ถ้าโดนปั่นเนี่ยถ้ากูไม่ใช้อะไรหนีมานี่ยาก
อะไรนะ
โอ้ย
ใช่
ซื้อเอฟเฟกต์ skill สิทธิ์พี่ไหมจะได้เท่
skill หลบประเทศ
ซอส
skill หลบ
ใช่ไหม ถ้าไม่ใช้
โรงงาน
skill อะไรมา
ๆคิว คิวแบบบึ้มบึ้ม
แตะ
skill หลบอ่ะ skill หลบเท่
อ๋อ skill หลบอะนะ
มึง
ใช่
หลบดิจิตอลเนี่ยนะ
ไม่ใช้ลงธงถ้าลงธงได้ buff ถ้าชี้หน้าได้ damage แต่เกาะ
มันลงธงได้ปั๊บแต่รู้สึกว่า
ก็เท่อยู่
ลงธงมันคือเอาไว้สำหรับให้เพื่อนเว้ย
skill นั้นมัน
แล้ว skill ulti ใหม่มันคืออะไรวะ
เออมันไม่ได้เท่าไหร่
skill ulti ใหม่มันเหมือนดอกไม้อ่ะ
ไม่รู้ไปหาดูที่ไหนอะ
มันจะได้ถึกไง
ใช่
แต่ combo นั้นแรงอยู่นะโดนทีแม่งจะแตกที่ปั่นอ่ะถ้าปั่นเสร็จแล้วก็ลงสามง่ามนะกูว่าแตกเลยถ้าไม่หนี
มันลอยด้วยไง
ถ้าปั่นนั้นคือแบบต้องหนีต้องบังคับหนี
มันบอกว่า
เนี่ยกูหนีเลย
ulti เนี่ยมันสามารถปลดได้จากการเล่นไอ้ map นี้นะ map ใหม่นะ
มันมีให้สุ่มด้วยนะ
ใช่มีให้สุ่มแล้วก็ได้เนี่ยได้ฟรีจาก map ใหม่ด้วยแต่น่าจะเล่นนานอยู่
เด่นแรงสัส
นั่งมันต้อง100%ไหมอ่ะ
ไอคัลเลอร์โลตัส
เกือบแตก ถ้าไม่แตกนะ
ฮารุกะยูชิเดี๋ยวมึงแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ยังไง
ถ้าไม่แตกนะ เกือบแตก
อืม
ว้า
ปล่อยดอกบัวออกไป
ใช่ โดนคอมโบอะไรเมื่อกี้แม่ง
อะไร เยตี้รีเทิร์น 15
ชนปุ๊บเกือบแตกอ่ะ เดี๋ยวกูลองใช้ธาตุดินเล่นธาตุดินอันนี้กูเล่นธาตุ damage
ปล่อยดอกบัว
damage คี
แล้วก็ฮีลตัวเองด้วย
ดูว่าธาตุ
ทุกครั้งที่ดอกบัวโดนศัตรู แล้วก็โจมตีไปด้วย
ใช้บัฟขีดูอย่าลองเล่นบัฟขี
อันนี้คือถ้ำดาวคู่
เหมือนอันนี้มันเหมือนแบบ heal แต่ว่าโจมตีด้วยยิ่งโจมตีโดนเยอะยิ่ง heal เยอะอะไรประมาณนั้น ไอ้ดอกบัวเนี่ยสีม่วงๆเนี่ย
อืม ถ้าเกิดใช้กับมอนที่เป็นฝูงนะ
อืมน่าจะเหมาะฝูงๆอะ
มันกระตุกกระตุกนะตัวมึงอ่ะ
Continue Barrier มันเป็น barrier ด้วยไง barrier จากข้างหน้าด้วย
อืม
อืมก็ดูมีประโยชน์อยู่อะ
เนี่ยตัวกูจะถึกกว่าเดิมไหม
เหลือถ้ำสุดท้ายถ้ำสุดท้ายเดี๋ยวดูวิธีเข้า
แต่อันตินี่ก็อัพยากเหลือเกิน อัพยากอัพเย็นนะอันติ
อันติอาชีพอะอัพยากที่สุดเพราะมันต้องใช้ของที่เป็นอาชีพซ้ำ
ก็ต้องซื้อเนี่ย part เนี่ยมันให้มาอย่าง season ที่แล้วก็ให้มา
ใช่ ใช่
อันนี้ก็ให้มาแต่เดี๋ยวยังไม่ได้หรอกอีกสักพัก
ตุ่ม ล้ม ใช่
อืม
ห้าพาร์ท
ถ้ากูใช้ ธาตุดินนี้จะถึกกว่าเดิมแต่ใช้ธาตุเมื่อกี้ไม่ถึก
จุด
ห้า part ก็คือห้าแพทเลยนะ
แต่ว่าตีมึงแรง ธาตุดินนี้ช่วยได้เยอะเลย
สอง
เดี๋ยวลองใส่ท่าไทยดู
ลองเล่นธาตุอื่นดูธาตุดินนี่ช่วยได้โคตรเยอะ
เดี๋ยวเจาะไม่ค่อยเข้า
แม่งวันนี้ผมตี อุปกรณ์ไม่ติดสามครั้งรวดเลยเว้ยโคตรเซ็งอ่ะ คือ80%เลยก็กดไปจึ้งจึ้งจึ้งนี่แม่งนิ่งไม่ขยับ
ผมก็
หมดไป30กว่าเม็ดโอ้โหอะไรวะ
ไอ้เม็ดกลมเม็ดฮอนนั่นเหรอ
เออเม็ดฮอนน่ะแล้วแบบหาก็ยาก
โอเค
โอ้
เม็ดฮอนไหนไปกดเลย
บัดซบชีวิต มันก็ต้องกดแหล้วเพราะว่ามันจะได้เต็มร้อยไง
<laughs> อันนี้ธาตุดินเหมือนเดิม มึงต้องคอมโบให้โหดเลย
ทำอาชีพดีกว่า
นะ skill ติดที่ไปเลย
ซื้อพาร์ทแล้วมันดีอย่างมันได้ ยาพลังงานเยอะช่วงแรกๆอะ ได้ยาพลังงานได้
นี่แรง
หินภายใน
คือถ้าลุกไม่ทันอ่ะแม่งยาวเลยนะ
อืม
คอมโบเมื่อกี้ก็คือถ้าแรงๆกว่านี้คือแบบ ตึงสัตว์ คอมโบเมื่อกี้แต่มึงไม่แรงพอถ้าแรงกูตายเลยเว้ยคอมโบเมื่อกี้เพราะว่า
ก็
กว่าจะลุกอ่ะโดนท่าอันติตุ้มลงมาแต่มันไม่แรงพอ
เออ ไม่แน่
ครบเลยเมื่อกี้ทั้งปั่นทั้งปั่นเสร็จแล้วก็ ล้ม น่าจะเพราะว่าบัฟดินนี่แหละที่ช่วยการทำให้มีชีวิตรอดได้นาน
ช่วยได้เยอะ
ใช่ บัฟดินโหดจริงอะช่วยเยอะจริง ถ้าไม่ใช่ดินนี่แตกไปนานละ ลองดูนะ อันนี้ดิน2ไฟ2ขี้2ไอ้เมื่อกี้
เอาอย่างละสองเหรอ
ดิน3ขี้3ไปเลย มันบัฟเมื่อกี้แรง มันตีแรงนะ บ่ม
อ้ว
ก็แรงอยู่นะ เฮ้ยลองเปลี่ยน skill ใหม่ดูดิ ให้แบบ พุ่งพุ่งสุยมึงเร็วๆพลังเท่าไหร่ตัวนั้น หอกอะ
6-2
เท่ากันพลัง62เหมือนกัน แต่เหมือนสุยเมืองมันเร็วมันต้องแบบว่าตั้งหลักจับมันเว้ย มันเข้าเข้าออก
เฮ้ย
อยากเจอมาถึงอะไรมึงให้กูกด
โอ้
skill ก่อนดิ เอ้ย
มีใครเป็น อะไรนะจิ๋วหลิงตึงๆผมจะเอามาเป็นไอเนี่ยตำแหน่ง หัวหน้าแก๊งจิ๋วหลิง
ไม่มีจุดหนึ่งตึงๆนี่
ตอนนี้ยังไม่มีใคร
ลอยรัวๆเลยนะ
ยังไม่มีใครเป็นหัวหน้าแก๊ง
เอ้ยลอยรัวๆเลย เหมือนกดถ้ากดหนีไม่ทันอ่ะมึงต้องกดต่อ combo เมื่อกี้ดีสุดลอยรัวๆเลย
ทำพลัง
กดหนีไม่ทันเลยมันยังอยู่ในจังหวะลอยแล้วก็ต้องต่อลอยให้ได้
จังหวะลอย
คือถ้ามึงต้องรู้ว่ากูต้องหนีไปแล้วอ่ะกูหนีไปแล้วถึงจะใช้ถ้ากูไม่หนีอ่ะก็คือ
เอา
ใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ใช่ลอยรัวๆกดไม่ทัน
จิ๋วหลิง พลังเยอะสุด65,000ใครก็ไม่รู้
คนเชียงแมวหรือเปล่าคนนั้นก็65,000โอ้ย 66,000
เชียงแมวเล่นตัวเดียว เล่นตัวเดียว
คนในกิลด์แหละ
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าใคร
คือมันเร็วเว้ยมันต้องชัวร์เว้ยว่ามันจะทำ damage มันเร็วไงสู้เว้ยอันเนี้ย อู้แตก
โอ้
แตกไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วตั้งแต่โดนดาบสายฟ้าแล้ว
แต่
จริงๆต้องหนีนะถ้าเห็นเพื่อนแม่งขึ้นฟ้าแบบเนี้ย ยักหลังเลย ไปให้ไกลอ่ะ เพราะหนึ่งตีไปก็ไม่มีประโยชน์ damage ลด50แถม มันลงมาปุ๊บมึงก็จะแตกเองนะ มันตีแรงนะดาบสายฟ้านรกนั่นนะ
ถ้ำดาวคู่ยังไม่เปิด ถ้ำแฝดยัง
ซ่อนหาก็ยังไม่เปิดใช่ไหม
ใช่
หาก็ยังไม่
มันจะ combo แบบให้กูกดไม่ได้ดิ อยากเจอ combo แบบตึงๆดิ
เอ้ ย
เออ หนีสิครับ ulti อันนี้อามันตามันจะอามันตาแป๊บนึง
พลังน้อยๆ พลังหน่อยดีกว่า
เอาแรกแรกเลย
คน คนหลังกว่าได้เปรียบเว้ย ไอ้นี้แม่งกลางฟ้าเลย มันต้อง ตายเลย เมื่อกี้ตายก่อนเมื่อกี้แพ้แล้วคือโดนอะไรไม่รู้โดนปั่นอยู่ปุ๊บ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 ตม แล้วโดน แล้วโดนฟาดอ่ะจริงๆอ่ะ มันไม่จบแอนิเมชันปั่นก็ลองกด skill อะไรมาเมื่อกี้ตายเลย combo เมื่อกี้ นึกว่าจะรอดตายตอนหายตัวด้วยนะ ตุ๊บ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 
หนึ่งเลย
เนี่ยลองไม่ใช้ นี่ ใช้เป็นชาหน้าดีกว่า
เฮ้ย อันนี้ใครวะเนี่ยมี ผมขาวด้วย
ในกิวเราเหรอ
มันก็ไม่เชิงขาวแฮะมันเทาๆแต่มันไม่ใช่ย้อมฟรีมันไม่ใช่ย้อมถูกอ่ะมันน่าจะย้อมแพงนะ
อ๋อผมเทา ผมเทาไงผมเทาจากไอ ไม่ได้อะไรมากผมเทา
ผมเท่าจากไอ้นั่นก่อนเปล่าจากกล่องรอบก่อนเปล่า
ใช่ อืม
ก่อนว่าก่อน
เอานะ
มีด้วยเหรอ
กล่องรอบก่อนที่มันเป็นกวางไง
อ๋อหนีว่ะ กูว่าหนีได้ถ้านี้หนีนี้ไปเนี่ย
อืม
กล่องรอบก่อนที่มันอีโมเรียกกวางใสๆไง
เนี่ย สตันเออจริงๆอ่ะมึงต้อง
กวางกวาง
combo ไอ้นั้นเว้ย combo อะไรวะ combo ที่มันตีตีแล้วงัดใช่ไหมตีธรรมดาสองจังหวะแล้วงัดอ่ะถึงจะดีสุด combo นั่นแหละจะทำให้ลอยต่อเนื่อง ให้โดน stun มันโดนเอาหอกปักตัวอยู่เว้ย ต้องทำ combo นั้นให้ได้
อ๋อ เจอแล้วเอาชื่อไป search ดูใน
อือหือแข็ง
Discord เขาชื่อสมหญิง
โอ้
ไม่รู้จักใครอะสมหญิง
เนี่ยในแนะนำตัวละครเนี่ย
2499 หรือเปล่า
เขาบอกขอเข้าด้วยนะมีสองตัว
อ๋อสมหญิง